สวัสดีพี่น้องช่องเพีย Channel ครับ วันนี้ผมจะมาทำซี่โครงหมูคั่วพริกเกลือครับ ส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำในแบบของผมนั้นเป็นไงบ้าง ไปดูกันครับ ส่วนผสมของเรานะครับ ซี่โครงหมู เกลือครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมครับ เป็นกระเทียมกลีบใหญ่ แล้วก็พริกแดง ต่อด้วยต้นหอมผักชีครับ อันนี้เอาไว้ซอยแล้วก็เอาไปโรยตอนที่เราคั่วนะครับ ประมาณนี้ กระดูกหมูชุดนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนียวนะครับ เท่าที่ทอดทานดูเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็เลยว่าจะต้มมันก่อนครับ ก่อนที่จะเอาไปคั่วเกลือ มันก็น่าจะเคี้ยวง่ายขึ้นนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับ มันสามารถเอาลงไปคั่วเลยก็ได้ ถ้าเราสะดวกที่จะรับประทานหรือเคี้ยวตัวเนื้อเขานะครับ แต่ว่าไอชุดนี้เนี่ยผม เคี้ยวไม่ค่อยได้ครับ มันเหนียวก็เลยว่าจะต้มดูก่อน เริ่มเดือดแล้ว เรามาช้อนฟองออกกัน อันนี้คือหมูที่เราต้มแล้วนะครับ ก็เขาจะนิ่มแล้วประมาณหนึ่ง แล้วผมจะไปทอดอีกนะครับ เพิ่มความกรอบหอมก่อนที่เราจะคั่วเป็นขั้นตอนต่อไปเราจะทอดให้เขามีความสุกให้ออกเป็นสีน้ำตาลส้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็เราค่อยเอาไปคั่วอีกทีครับ ตอนนี้เราก็ทอดมาค่อนข้างจะสุกแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลส้มๆแล้ว เดี๋ยวเราตักออกไปรอคั่วไว้เลยครับ ต้นหอมผักชีครับซอยไว้โรยด้วยครับ ตอนที่คั่วใกล้จะเสร็จแล้ว เรามาเริ่มคั่วกันเลยครับ ผมใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ก็กระเทียมสับแล้วก็พริกแดงสับลงไปเลยครับ เจียวให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยหมูทอดที่เราทอดไว้แล้วนะครับ คั่วรวมกันไปเลย ตามด้วยเครื่องปรุงลงไปเลยครับ เกลือ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ น้ำตาลทรายนิดนึง ผัดให้เข้ากันครับ ตอนนี้รสชาติก็โอเคอร่อยหอมมากเลยครับ แล้วเราก็โรยปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซี่โครงหมูคั่วเกลือ แบบง่ายๆของเราครับ ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับซี่โครงหมูคั่วเกลือ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ